รอบเย็นเข้ามาใหม่อีกสองคันครับสำหรับในส่วนของรถไถอ่ะเริ่มคันแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ เพิ่งเข้ามาถึงที่หน้าร้านใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับผม อ่ามาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดินหน้าและผ่านหลังนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับเครื่องยนต์สี่สูบห้าสิบแรงม้าครับ เป็นสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังครับตัวนี้ อ่าเป็นเกียร์ Synchromesh Shuttle นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ Synchro Shuttle อ่ารถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับมาพร้อมกับท่อลั่นสวยๆเลยนะครับผม เอามาให้ดูสภาพกันก่อนล้างนะครับอ่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับอุปกรณ์ดันหน้าผ่านหลังนะครับ ราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรของแถมห้ารายการ มีให้เหมือนเดิมครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้เอามาให้ดูกันเรียวๆเลยนะครับรถเพิ่งมาถึงครับ รถเพิ่งมาถึงก็เอามาให้ดูเลยนะครับยังไม่ทันได้ล้างนะครับ อ่าก็เลยสองคันนี้เพิ่งเพิ่ง เอาเข้ามานะครับสำหรับ สองคันนี้ก็เลยเอามาให้ดู กัน ในคลิปนี้สองคันนะครับผม ไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับกับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ อ่าตัวนี้พร้อมใช้งานครับสีสันเดิมๆนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเก็บ อ่าเช็คระบบไฟนะครับไฟหน้าไฟหน้าไฟท้ายไฟส่องสว่างให้พร้อมเรียบร้อยนะครับราคานี้ เราส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรเดี๋ยวยางล้อหน้าเดี๋ยวสลับสลับ เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด เก้าหมื่นห้าพันบาทครับสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่ารถพร้อมใช้งานนะครับผม อ่า เช็คระบบ การใช้งานให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเช็คระบบไฟ ไฟหน้าไฟส่องสว่างนะครับไฟท้ายให้พร้อมเรียบร้อยเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังเครื่องยนต์สามสูบสามสิบสี่แรงม้าครับตัวนี้ อ่ามาพร้อมอ่าตัวนี้เป็นรถตัวเปล่านะครับในราคาเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับผมอ่า คันนี้ก็เก็บรั่วซึมเก็บรายละเอียดทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ อ่าสำหรับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับผม อ่ายังไงก็ฝากไว้ อ่าในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพี่น้องชาวเกษตรกรไทยทุกคนทุกท่านนะครับอีกหนึ่งทางเลือกครับผม ที่สาขาหนึ่ง หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณหกกิโลเมตรนะครับผมอ่าสำหรับที่นี่ก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับผมสามสิบสี่แรงม้าครับ อ่าสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม พี ที โอ อ่าส่งกำลังด้านหลังใช้งานได้ปกตินะตัวนี้ ระบบไฟอ่าทางร้านเช็คให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเป็นสปอตไลท์สองหน้าสองท้ายเลยนะครับมาพร้อมกับท่อลั่นๆเลยนะครับ ท่อลั่นๆเลยนะครับผมคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับผม อ่าคันนี้เป็นพวงมาลัย power อ่าสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม four wheel นะครับผมลุยนาบุกนาโลมได้สบายๆครับอ่า หรือว่าจะเอาไปติดทางตัดหญ้า ติดทางพ่นยานะครับผมลากเทรลเลอร์ได้หมดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด สวัสดีครับ